สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นที่เคารพรักยิ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เมษายนนะครับ ช่อง Songchai Running ก็สิงสถิตอยู่ที่อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อย หรือว่าไร่อ้อยคอยรัก นี่นะครับ เท้าความก่อน ตอนนี้ราคาอ้อยนะครับ โอ้โห ถือว่าดีนะครับ ตันละ 1,600 มั้งครับ 1,600 1,400 1,600 นะครับ เปรียบเทียบกับมันสำปะหลังก็โอ้โห เกษตรกรบอกว่าราคาบาทกว่าๆนะครับ บาท 60 เป็นผลผลิตราคาที่ตกต่ำ ถือว่าตกต่ำมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เกษตรกรก็น่าจะฮิตมาปลูกอ้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ จากแปลงข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นการเหมือนยกร่องนะครับ ยกร่อง ยกร่องแล้วก็เอาท่อนพันธุ์นะครับ เนี่ยท่อนพันธุ์ของอ้อย ท่อนพันธุ์ของอ้อยมาวาง วางยาวๆ วางที่ร่อง วางที่ร่องที่รถไถยกไว้นะครับ แล้วก็เมื่อวางเสร็จแล้วรถไถก็จะทำการกลบนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน โน่นที่เห็นนะ ขับโดยลุงนายนะครับ เกษตรกรมือชั้นนำนะครับ ของอำเภอจตุรัส แกปลูกอ้อยไว้เยอะนะครับ นี่นะครับ เวิร์กเนี่ยแกปลูกโอ้โห หลายสิบไร่ครับ คำนวณดูประมาณ 40-50 ไร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ที่เห็นก็คือด้านหลังของรถไถก็จะเป็นโรตารี่นะครับ ปั่นดิน ปั่นเพื่อให้มันกลบนะครับ กลบอ้อย หลังจากโรตารี่ปั่นนะครับ ปั่นกลบแล้วเนี่ย เรามาดูที่กลบได้อย่างดีนะครับ อย่างดีก็จะประมาณนี้นะครับ ดินมันจะกลบที่ท่อนพันธุ์ครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือยังโผล่อยู่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อีกหน่อยเจอน้ำเจอฝนมันก็ดินก็ค่อยๆกลบไปเองครับ เดี๋ยวเราไปดู แปลงที่ว่าเพิ่งตัด ต้นอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลแล้วนะครับ มันก็จะงอกมาใหม่แบบนี้นะครับ นี่ นะครับเขียวๆเนี่ยก็คือ การเจริญเติบโตก็จะเริ่มเหมือนกับเรียก ตอที่1ตอที่2ตอที่3นะครับ หลังจากเอาพันธุ์อ้อยวางตามร่องแล้วนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเดือนเมษายน แรงๆนี่ปลูกได้ไงเนี่ยครับเฉลย เกษตรกรก็จะใช้วิธี สูบน้ำจากสระนะครับแหล่งน้ำ เนี่ยตรงนั้น ตรง มุมๆตรงซุ้มๆเนี่ยครับจะเป็นสระน้ำ ก็จะใช้วิธีดึงน้ำจากสระน้ำนะครับ มาตามท่อ PVC แล้วก็จะให้น้ำด้วยวิธีใช้สายน้ำหยดนะครับสีดำๆนะครับ สายน้ำหยด แปลงนี้ก็เป็น ตัด ท่อนพันธุ์ส่งโรงงานแล้วก็มันก็จะงอกมานะครับ นี่นะครับแปลงนี้ปลูกไปก็จะใช้น้ำหยด ไปเดี๋ยวเราไปดู วิธีการตัดพันธุ์อ้อยนะครับเห็นอยู่ไกลๆนู้นนะครับ ไปดูกัน ครับเป็นวิธีตัดท่อนพันธุ์เพื่อนำไปปลูกนะครับ อ๋อก็ต้องมัดไว้เป็น กอง มาดูวิธีมัดครับ ที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นเรียกซังอ้อยนะครับ ใบอ้อย ก็ถือว่าจะเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับเนี่ยปุ๋ย จากนโยบายของรัฐบาลที่ห้ามการเผานะครับ ผลดีก็คือจะได้เป็น ซังเขาเรียกเป็นซังหรือเป็น ซังอ้อยนะครับใบอ้อย ครับ นำบรรยากาศการปลูกอ้อยนะครับ มาฝากท่านผู้ชม ใครไม่เคยเห็นวิธีการปลูกว่าปลูกยังไงก็ประมาณนี้ครับ ครับ จากพื้นที่อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ณ ไร่อ้อยคอยรักนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ ปี 68 ทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีมีสุขทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ ครับ สวัสดีครับ